아금
어, LISA가 운 띄워줘.
아
아주 아주 사랑스럽고
컴
가,
가
가장 귀여운 사람은 미, 미.
미
미.
미
너?
야.
아, 미. 뭐야? 다시 미, 미.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ วันนี้ข่าวลิซ่าเยอะพอสมควรเลยนะคะ ได้โปรดฟังให้จบคลิปค่ะ แล้วลิลลี่จะไม่พลาดทุกประเด็นของลิซ่าเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ ล่าสุดอาริคอสตานะคะ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์ได้กดติดตามลิซ่าบนอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโสฝ่ายการผลิตที่ เอ จี บี โอ Film นะคะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะคือผู้ผลิต Extraction มาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วค่ะ และคุณอาริคอสตานะคะ เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์หลายเรื่องค่ะ เช่นกัปตันอเมริกา Avenger Infinity และ Avenger Endgame ค่ะ เลิศเลยแหละ connection ลิซ่าในสายภาพยนตร์พุ่งกระฉูดเลยนะคะ ต่อมากันที่ข่าวลือจากเว็บไซต์เกาหลีนะคะ บางแห่งเนี่ยได้บอกว่าไทโกจะเริ่มถ่ายทำในเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่แต่แต่ค่ะ ล่าสุดคือเมื่อคืนวานนี้นะคะ เว็บไซต์ภาพยนตร์อเมริกันนะคะ บอกว่าเริ่มถ่ายทำตั้งแต่เดือนตุลาคม และคาดว่าจะถ่ายทำเสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ และหลังถ่ายทำจบนะคะ ต้องมีกระบวนการตัดต่ออาจใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ซึ่งหมายความว่าอาจมีกำหนดฉายครึ่งปีหลังในปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นได้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเชื่อแหล่งข่าวไหนดีนะคะลิลลี่ ซึ่งถ้าไทโกเนี่ยถ่ายทำเสร็จไวนะคะ อาจจะออกฉายก่อน Extraction ภาค สาม ด้วยค่ะ เอาล่ะ เกาหลีไม่ดองหนังด้วยนะคะ ถ่ายทำไวไม่ยืดเยื้อค่ะ เพราะไม่ใช่ซีรีส์นะคะ ต่อมาค่ะ ตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเริ่มตกคอหนังคอซีรีส์ได้แล้วนะคะ จากกระแสต่างๆ จากภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ แฟนๆ มาเวลได้เพิ่มชื่อลิซ่าลงใน ไอ เอ็ม ดี บี ค่ะ ของรายชื่อนักแสดงที่แฟนๆเนี่ยอยากให้มารับบทนี้นะคะ ก็คือบทลูน่าสโนว์ใน Agent of Atlas นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่เอเชียในจักรวาลมาเวลค่ะ คือแฟนๆมาเวลนะคะ อยากให้มารับบทลูน่าสโนว์เพราะ character ตัวละครนี้นะคะ อาชีพก่อนเป็นฮีโร่เนี่ย คือเป็นนักร้อง K-pop ไอดอลสัญชาติเกาหลีค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเพียงแค่ fan casting เท่านั้นค่ะ เนื่องจากกระแสในหนังล่าสุดของลิซ่าทำให้คนเนี่ยนึกถึงลิซ่าเป็นคนแรกค่ะ ซึ่งข่าวลือก่อนหน้านี้ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีข่าวลือว่าเจนนี่จะได้รับบทบาทนี้ไปค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ หลังจากที่ลิซ่าได้สวมใส่รองเท้าบัลเล่คู่นี้ ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากฟิลิปปินส์ค่ะ จนทำให้เกิดการสั่งซื้อรองเท้าเป็นจำนวนมากนะคะ แบรนด์จึงได้ออกมาโพสต์ว่าเนื่องจากการสั่งซื้อจำนวนมาก อาจทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดส่งสินค้า คือลิซ่าเนี่ยหยิบจับอะไรก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหมดเลยนะคะ รวมถึงสินค้าของค่ายลิซ่าก็เช่นกันค่ะ โซเอาฉ่ำๆเลยนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ